ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของชาวปาดเปรี้ยว
และไอ้เขียวมันคือนักซิ่งที่มีกระบะไว้คอยวิ่งแซง
มาจ้า รีบเข้ามารีบเข้ามาวันนี้มาขายรถนะคะวันนี้เราก็อยู่ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรี
มาจ้ามาจ้า มาจ้ามาจ้า วันนี้เรามีกระบะใครอยากซื้อนะคะอยากซื้อนะครับมาเลยนะคะมาเลยนะมาเลยนะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องแดงและนู่นเลย
น้องเขียวค่ะ <laughs> วันนี้เจอน้องเขียวนะคะน้องเขียวมากับ
น้องแดงเองเลย
<laughs> วันนี้พี่เขียวกับน้องแดงนะคะเราสองคนมาใช่จ้ะมาจ้ามาจ้าใครอยากได้รถนะคะอยากได้รถไปใช้งานนะคะมาที่นี่บอยรถบ้านจบทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะนี่
ขายรถ วันนี้เรามีอะไรบ้าง
<laughs> สามคันสามคันสามคันเลยนะคะวันนี้เรามีกันสามคันนะคะ
ก็คันแรกเลยนะคะก็จะมี Isuzu D-Max นะคะตัวนี้จะเป็นหัวเดียวมีคอกนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะบอกเลยว่าจะเอาไปเข็นของขนของหรือจะเข้าไร่นะคะตอนนี้เหมาะเลยนะแต่งมาให้แล้วพร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ
ตอนนี้เป็นหน้าผลไม้นะคะพี่น้องชาวราชบุรีนะคะวิ่งรถใช้งานกันบ่อยเอารถไปใช้งานวิ่งผลไม้พี่น้องชาวคนผักเนาะคนผักตลาดสี่เมืองนะคะมาซื้อรถกันที่นี่นะคะบอยรถบ้านมาค่ะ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 
ใช่ เดี๋ยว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 พี่เดี๋ยวพี่เราอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้างงเราอยู่ที่ไหนตอนเนี้ย
ตลาดนัดบอยรถบ้านไงคะ
บอยรถบ้านไหนคะ
บอยรถบ้านราชบุรีค่ะ
บอยรถบ้านราชบุรีนะคะ
ที่บอยรถบ้านราชบุรีนะคะ
จะเป็นว่าเสียเวลาเดี๋ยวพาไปดูเลยคันแรกนะคะเดี๋ยวจะขอให้พี่เขียวเป็นคนแนะนำให้ดูเลย
คันแรกนะคะคันแรกเป็น Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน นะคะคอกเพลาพร้อมเลยนะคะมีคอกมีเพลาพร้อมเลยนะคะคันนี้พร้อมใช้งานวิ่งเลยนะคะเสริมแหนบเสริมเพลาล้อผ่านะคะเป็นเพลา L แล้วนะคะ ล้อผ่านะคะแล้วก็มีเสริมกระบะด้านบนด้านล่างแล้วนะคะมีคอกแล้วพร้อมวิ่งใช้งานได้เลยนะคะคันนี้นะสี่ตันครึ่งนะคะ
บอกเลยว่า
ไม่มีปัญหาเลยนะคะสี่ตันครึ่งไม่มีปัญหาเลยค่ะ
สวยสวยแน่นอนสวยสวยขนาดนี้นะ
พร้อม
คันนี้พร้อมใช้งานเลยเนาะบอกว่า
ใช่ใช่ใช่
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอาไปวิ่งผักนะคะขนหมูนะคะขนผลไม้ตอนนี้นะ แจกจริงๆแจกจริงๆ
ตัวนี้ปีอะไรคะ
ปีสองพันสิบแปดค่ะ
อืมมาพร้อมกับราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะมีอะไรให้บ้าง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันไอ้ข้างหลังข้างหลังนี่เกือบแสนแล้วนะคะ
ใช่เราขายแค่นี้
คอกเพลาล้อพาสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
บอยเราขาย และถ้าบอกว่ามาจากคลิปนะคะพี่เขียวน้องแดงนะคะมีส่วนลดพิเศษให้อีกนะคะ
มีส่วนพิเศษให้ด้วย
ใช่ แถมประกัน
จริงไหมเนี่ย
ประเภทหนึ่งด้วยบอกเลยคุ้มซื้อละ
แถมประกันด้วยนะคะ
ซื้อเลย
แถมประกันด้วยนะคะ
ซื้อเลยซื้อละออกของจริงคุ้มแน่นอนจริง
มามามาควิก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 
เหยียบบึ้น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 นี่
แรงมากค่ะเครื่องแน่นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเหมือนหนูเลย
เลขไมล์บอกเลยเจ็ดหมื่นห้าพันแค่นั้นพอปีสิบแปด
เจ็ดหมื่น นี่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 เจ็ดหมื่นห้าพันจริงๆด้วย
เจ็ดหมื่นห้าพัน เดี๋ยวพาไปดูตากล้องไปแทนไปเลย
ตากล้องไป
นี่
ไม่มาเลยจุ๊บนะตากล้องอ่ะบอกเลย
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันไม่
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ไม่เท่าไหร่ไม่เจ็ดหมื่นห้าพันแค่นี้พอเบาๆประกันปหนึ่ง
เครื่องฟิตมากอ้าวแถมประกันด้วย
ใช่แถมประกันปหนึ่ง
ไอ้ไอ้ข้างหลังอีกแสนหนึ่ง
ของแต่งอะไรนะมีคอกมาพร้อมแหนบ อะไรอีกนะ
เป็นเป็นเพาเอฟ
อ๋อพาวเอฟ
ล้อผ่าช่วงล่างมีแถมมีแถม
โช เอาเอาง่ายๆว่า
มีมีเสริมมีเสริมมีเสริมคานมีสามเสริมกระบะด้านบนมีเสริมด้านล่างอีก
เอา เอาง่ายๆว่าช่วงล่างอ่ะนึบแน่นอนชัวร์คันนี้มาดู
โอ้โห ใช่ใช่ ช่วงล่างช่วงล่างนึบเลย
ซื้อ บอกเลย
ช่วงล่าง
ต้องคิดเยอะบอยบ้านอ่ะให้คุณเต็มๆนะคะ
ลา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 
เดี๋ยวเราไปคันหนึ่งดีกว่าอีกคันหนึ่งอ่ะวัยรุ่นก็ได้จะไว้ไหนก็ได้หมดแหละคันนี้
คันนี้บอกเลยเธอชอบ
เลย
คันนี้เธอคันนี้เธอชอบมากหรอ
Isuzu D-Max All New ตัวนี้เป็นเครื่องเท่าไหร่ สองพันห้า
สองพันห้า
นะคะเป็นตัว L นะคะ
เธอชอบมากหล่อ
ปี สองพันสิบห้า นะคะ สองพันสิบห้า
ไฟหน้าเขานะดูนะไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เห็นไหม หล่อๆก็ใช้กันนี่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 มีไฟ daylight ด้วย
สุดจัดอะ
โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมเงา
ทางจังนะโครเมียม
เลยนะคะเงา เลยนะคะคันนี้นะ
และที่บอกว่าโหลนะ
หล่อนะนี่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 แม็กนะ
โอ้ย
แม็กนี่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 
โคตรคุ้มมากมาก
ทีอี ทีสามเจ็ดนะลงแม็กจัดทรงยีราฟแคะโอ้ยเธอชอบชอบนี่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 
นี่ตัว ดีไหม ตัวนี้นะวัยรุ่นหาหากันเยอะนะคะเอาไปแต่ง
คันนี้ จริงเหรอคะ
ใช่ชอบตัวเนี้ย
คันนี้คันนี้บอกเลยไม่ต้องแต่งอะไรแล้วเอาไปขี่เฉยๆมาแล้วเธอเธอไปแน่นอนค่ะ
ช่วงล่างก็ได้พี่ โหยข้างในนี้นะ กินกินใหม่
คันนี้คันนี้บอกเลยนะคะคันนี้ไม่ต้องขายเยอะเรามาขายตัวคุณเองอยู่แล้วนะเป็นทูโทนนะครีมกับดำตัดกันนะคันนี้นะ
สุดจัด
สวย
ปึ๊บ เครื่องเงียบมากอ่ะ
เครื่องแน่นสตาร์ทติดง่ายนะคะคันนี้นะสวยงามมากบอกเลยเคยชอบ
เดี๋ยวฟ้าออกไป ขอแรงกว่านี้ ไม่ไม่ขอเสียงเราอะแรง
<laughs> บอกเลยนะคันนี้สุดจัดประหลัดบอกเคยชอบมาก
เท่าไหร่
คันนี้ราคาสี่แสน
สี่หมื่น
ห้าพันบาท
สี่แสนสี่หมื่นห้าพันพอแค่นี้
สี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ใช่
รอเลยนะคะรอเลย
ตัวนี้นะ เขาเล่น ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ
ใช่
ภายในของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเบจสีครีมนั่นแหละบ้านๆก็เรียกสีครีมอ่ะบอกเลยว่าสวยเป็นเบาะผ้าสีครีมแบบนี้
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
และที่สำคัญตัวนี้เปิดแคปได้เดี๋ยวเราเปิดให้ดูตัวนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยให้ด้วยนะนี่เลยพี่เขียว ที่พวงมาลัย
ใช่ ใช่เลย
หนึ่งแล้วก็คอนโซลด้านซ้ายนี่อีกหนึ่งนะคะ
เอ บี เอส ปลอดภัยแน่นอน
พร้อมไปเที่ยวยัง
ใช่เวลาเธอขับรถไปไกลๆอ่ะเธอชอบหิวน้ำมากเลยอ่ะ <laughs> เราอยากไปหาน้ำกินมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ง่วง นอนเนี่ย ไปยัง
เธออยากหิวน้ำเธอหิวน้ำ
ไปยัง ไปดีฝ่า อ่ะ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 เกือบลืม เปิดแคปได้เฮ้ยเฮ้ยบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้นะจ๊ะ เปิดแคปได้นะคะขึ้นลงสบายมากเลยบอกเลยนะคะเบาะข้างหลังเป็นหนังด้วยอ่ะ นี่ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็คือแบบ
ตัวใหญ่มากค่ะตัวใหญ่มากค่ะหนักประมาณตันครึ่งเลยคนเนี้ย
ยังนั่งได้อะนั่งสบายนิ่มด้วยเนี่ยไปดีกว่า คันนี้นะคะเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นอะไร
สองทีก็ได้
Isuzu D-Max
สองทีก็ได้
สเปคแคปเครื่อง สองจุดห้า ตัว L
ตัว L
ปี สองพันสิบห้า เท่านั้นนะคะ
ราคา สี่แสนสี่หมื่น
สี่หมื่นห้าพันบาท
ห้าพันบาท
เย้ สี่แสนสี่หมื่นห้าพันบาท พอเอาแค่นี้เข้ามาดูคลิปมามีส่วนลดให้อีกพิเศษแถมประกันปหนึ่งให้อีกด้วยแหละ
หัวเราะโชว์หัวเราะโชว์
เดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งตัวเนี้ยเป็นตอนครึ่งกันแต่เป็นตัวยกสูงบอกเลยว่าถึงจะเป็นรถปีเก่าแต่สภาพไม่เก่าแน่นอนนะคะอ้ออ้อเก่าแต่เก่า
เกลียดมากเลยเสียงหัวเราะเนี่ย
ตัวนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ ปีศูนย์เจ็ดเป็นตัว Go Series เครื่อง สามพัน มาเถอะจ้ามาซื้อเถอะที่เราอะรถรับประกันเลยสวยถูกใจแน่นอน
เรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะ
ใช่พาไปดูข้างหลังดีกว่าพี่
ไฟท้ายออกแบบมาอย่างสวยงามนะคะดูนะคะนี่สวยมากเลยนะคะโลโก้ Isuzu ห้าสิบปีนะยังอยู่นะ นี่
นี่ Gold Series พี่ตรงนี้เลย D-Max นะคะ สเปคแคป Gold Series นะจ๊ะใครชอบตัวนี้นะ เข้ามาค่ะบอลบ้านตลาดนัดบอยรถบ้านสาขาราชบุรีจะมาเจอน้องแดงและพี่เขียว
ใช่เจอพี่เขียว เลี้ยวมานี่เลย เดี๋ยวเขียวจัดให้อยากได้รถรุ่นไหนบอกเขียว บอกเลยจะดักจัดเต็มจัดให้ทุกเคสแม็กเดิมโรงงานนะ
มาดู ยางใหม่ๆนะ แม็กเดิมๆนะคะตัวนี้มีบันไดข้างด้วยนะพี่
ใช่
ขึ้นลงสบายเลยเนี่ยมันเป็นตัวมันตัวนี้มันเป็นตัว
ใช่
Hi-Lander
ตัวสูง ดูคนขาสั้นเวลาขึ้นนะคะนี่เดี๋ยวขาสั้นขึ้นนะคะนี่ยังไงแล้วก็ทำหน้าสวยดิ นี่
ตัวนี้มีไฟบอกด้วยเหรอ
<laughs> มีสิ ไฟหน้านี่ดูดูดู
ดีอ่ะ
ดูนี่นี่
ไฟอะไร
ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วด้วย
โปรเจคเตอร์
ใช่กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับเงา
กระจังหน้า โอ้โห
เงานี่นี่ Isuzu โก Isuzu Gold Series นะตรงนี้จะเป็นสีทองคำว่า
สุดแล้วว่า
Isuzu จะเป็นสีทองนี่สังเกตง่ายมากเลยนะคะ
ซื้อค่ะมามาซื้อซื้อเถอะ ถูกแบบนี้ไม่มีหรอกรถป้ามีแน่นอนภายในเนี่ยสีดำกว่าผ้าด้วยนะคะ ปีศูนย์เจ็ดนะแต่ตัวเนี้ยมี อ่าถุงลมนิรภัยด้วยนะที่ พวงมาลัยนะคะแล้วก็โลโก้ที่พวงมาลัยของเขาเนี่ยทำอะไรอะพี่
จะขึ้นรถ
ต้องขนาดนั้นเลยปะ
โอ้เวลาเคยขึ้นรถเคยต้องจัด จัดเต็มค่ะ
โอ้โห ลีลาเยอะจัดกว่าจะขึ้นรถได้พี่
ฮะ
นู่น มีถุงลมด้วยอะ
ใช่
ปีศูนย์เจ็ดเองนะ
เอา นี่ก่อนไม่รู้เลยยะ
ไม่รู้
Gold Series เนี่ย มีแอร์แบ็กแล้วนะขับรถปลอดภัย เกิดอุบัติเหตุมามีแอร์แบ็กนะคะคอย safety เรา
เฮ้ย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 
นี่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 
เดี๋ยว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 
นี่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  มีแอร์แบ็กอีกแล้ว
อีกอย่างหนึ่ง
เสียงแต่ดังแอร์เย็นเพลงเพราะ
เขาไม่ได้มีแค่นี้
นี่นี่ดูดู ดูนี่ดูนี่ สีทองสวยมากเลยอ่ะ
โกอะโกอะ
กอง
ไม่ได้มีแค่นี้
กอง Gold Series นะคะสีโกสวยมากเลยอ่ะ
พอ
ฮะ
ตัวนี้ ดูดิ เนี่ย
เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วด้วย
มีศูนย์เจ็ดนะ ได้เหรอ
โอ้ได้ดี
ราคาเท่าไหร่เนี่ย
มันเป็น Gold Series ไง
อุ้ย
หลายๆคนหากันเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า
Gold Series ตัวนี้ ใช่
เอ้าทำไมสมัยก่อนเอามือดึงเข้ามานะ
ดูนี่ เครื่องเล่นซีดีอ่ะมีซีดีแล้วนะเนี่ยดูดิเล่นซีดีได้แล้วด้วยนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้แล้วนะ สบายมากเลยนี่แม่แม่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ
สามแสนห้าหมื่นห้าพันซื้อเถอะ
สามแสนห้าหมื่นห้าพันเองลูกค้าท่านไหนหาอยู่นะคะเคยบอกเลยคันนี้สามแสนห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพัน
มาที่นี่ภายในเจ็ดวันนี้ส่วนลดพิเศษพิเศษ
สุดสุด ปก
สูงสุดเลยนะ
ปก ปกติมาหน้าร้านก็ลดอยู่แล้วนะเว้ย เดี๋ยวเราจะมาย้ำราคาทั้งสามคันเอาไป เดี๋ยวเราจะมาย้ำราคาทั้งสามคันที่เรามาให้ดูวันนี้นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ ไปเลยเพียน
คันนี้นะคะ Isuzu D-Max Spark หนึ่ง
เอาง่ายๆ หัวเดียว เป็นรถหัวเดียว
หัวเดียว
แล้วตอนเดียวมีค่าจริงป่ะ
แย่งบทฉัน
ปี สองพันสิบแปด ไม่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นใช่ไหม
ห้าพัน ใช่เจ็ดหมื่นห้าพันเอง
ตัวนี้นะคะราคาเพียงแค่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ปี สองพันสิบแปด
ของแถมหลังรถอ่ะเคยบอกเลยนะกว่าแสนบาทแล้วจ้า
ไปคันที่สองกันดีกว่านะคะ
คันนี้เป็น Isuzu D-Max
สเปคแคป
ใช่ All New Space Cab สุดหล่อขวัญใจหนู
ปีสองพันสิบห้า
คันนี้ปีสองพันสิบห้า
ราคาอยู่ที่
อยู่ที่สี่แสน
สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาบอกเลยว่าหูว้าว ไปคันนู้นดีกว่า ไปไปเลย
ไป
ทำไมต้องกระโดดด้วยอะ
อยู่แค่นี้เองอ่ะอยู่แค่นี้
เหนื่อยแล้วเนี่ย สงสารคนอ้วนมั้งเนี่ย โอ้โห ไขมันกองที่พื้นเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ไขมันเอ่ยลูกเอ้ย
มาเลย คันนี้นะคะ คันที่สาม เป็นอะไร
Isuzu D-Max Highlander
เครื่อง สามพัน
เครื่อง สามพันปีสองพันเจ็ด
ตัว ตัวไหนอะ Gold Series
Gold Series
Gold Series
ย้ำนะคะเดี๋ยวย้ำนะคะ Gold Series ของแท้ตา Isuzu ต้องเป็นสีทองคันนี้ราคา
สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเท่านั้น วันนี้นะคะเราเอารถมาให้ลูกค้าดูทั้งสามคันเป็น Isuzu ทั้งสามคันเลยสามคันนี้สามารถทำกินได้ทุกคันหรือจะไปเดินทางไกลหรืออะไรก็ได้ใช้งานได้เหมือนกันหมดนะคะ และที่สำคัญร้านเรานะคะ มีรับประกันเครื่องเกียร์นะคะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ บอกเลยว่ารถสวยสวยสวยว้าวเลยนะคะ มาพอแล้ว กลับสู่โหมดเซลล์กันดีกว่านะคะ
เหนื่อยมากเลย
ก็ จริงๆแล้วนะคะพี่เขียวกับน้องแดงก็คือน้องหนูนาและพี่ชายโอมนั่นเองนะคะ
สวัสดีครับ
ก็คือเรานะคะประจำอยู่ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะคะ ถ้าจะมาหาเราสองคนสามารถเข้ามาหาเราได้เลย
ใช่
หรือถ้าลูกค้าไม่ได้อยู่แถวราชบุรีทำไงคะอยู่แถวหัวหินนะ
ทักมาโทรมา ได้หมดเลย
ขับรถไปหาได้เลยที่สาขานะคะ
ใช่ อยากดูคลิปต่อไปนะครับอยากดูธีมไหนอยากดูไลฟ์อยากดูไลฟ์แบบไหนอยากดูธีมไหนอยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะครับผมแล้วใครอยากได้รถดีๆมาที่นี่บอยรถบ้านดันจบทุกคันดันทุกเคสจบแน่นอนมีให้คนรู้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อใครดีจัดหนักจัดเต็มฟรีดาวให้เลยนะครับกลุ่มลูกค้าที่ทำงานกันเลยเข้าบัญชีมาที่นี่จบเลยอยากติดตาม
ว่า
Facebook หนูนา
ใช่ เฟซบุ๊กชื่อวราพรคงเทพ
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้อ่า
หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สอง สอง แปด สี่ add LINE ได้โทรหาได้นะจ๊ะ
ถ้าอยากติดต่อชายโอมนะครับผมติดต่อชายโอมได้ที่ Facebook ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
พอแล้วเหนื่อย
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปดทักหรือโทรมาได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงยกเว้นเวลานอนนะครับผม
ก็มาพบกันใหม่กับคลิปหน้านะจ๊ะบายบา
สำหรับวันนี้เราสองคน สวัสดีครับ
ย <laughs>
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ